สึกไงบ้างคะพี่ลิลลี่
ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ ดีใจได้กลับบ้าน ค่ะ
อ่ะขอย้อนนิดนึงเราเนี่ยเริ่มต้นอ่ะไปรู้จักกับแม่ตั๊กเขาได้ยังไงครับ
รู้จักกับแม่ตั๊กเพราะว่ารู้จักกับรุ่นพี่ แล้วก็รุ่นพี่ก็แนะนำลี่ไปเจอแม่ตั๊ก เพราะว่าแม่ตั๊กให้โอกาสไปไลฟ์ใช่ไหม2ครั้ง ได้งานจากรุ่นพี่ค่ะ
ค่ะ
ให้ครั้งละเท่าไหร่ครับที่เขาจ้างเนี่ย
150,000 บาทค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งเราเคยทำงานไลฟ์สดกับเขาจำนวนกี่ครั้งคะ
2ครั้งค่ะ
สนิทกับเขาเลยไหมฮะหรือยังไง
ไม่สนิทค่ะ ก็ได้คุยกัน2ครั้งที่เจอกันนะคะ
อืมตอนที่เราไลฟ์สดเราขายอะไรคะสินค้า
ค่ะ สบู่กันแดดและโกโก้ค่ะ
อืมตอนนั้นเขามีสคริปต์อะไรให้เราอ่านแล้วก็ในไลฟ์สดมีการแจกทองหรือว่าอย่างอื่นด้วยไหมคะ
แจกเงิน
ค่ะ
แจกเงินค่ะ
อืม
แบงค์พัน500
อืม
100ค่ะ
เห็นว่าพี่ลิลลี่เนี่ยเป็นคนใส่ซองเองด้วยใช่ไหม
อืม
ใช่แม่เขาให้ลี่ใส่ซอง หนูจำได้ว่าหนูใส่แบงค์ไป2,000แล้วก็500
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็คือยืนยันว่าใส่ซองไปจริงๆ
หนูใส่ซองลงไปจริงๆ
เออแจกให้ลูกค้าจริงๆใช่ไหม
ตอนที่หนูเห็นน่ะก็เป็นแบบนั้นค่ะ
อืม
อืมเท่าที่ได้สัมผัสอืม
แต่ว่า หนูก็ใส่ไม่กี่กล่องค่ะ
ค่ะ
เท่าที่ได้สัมผัสเขามาเนี่ยเขาดูเป็นคนยังไงฮะในสายตาเราในมุมเราเนี่ย
ถ้าในความรู้สึกแรกพูดตามตรงเลยว่าแม่ตั๊กน่ารัก เขาจะถามหนูเสมอว่าหิวไหมลูก กินข้าวหรือยัง อยากกินอะไรไหม กินน้ำไหม ก็คือดูแลดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอย่างเรื่องที่ว่าจะให้เงิน10 ล้านให้เราไปลงทุนอันนี้เรื่องนี้เรารู้มาก่อนไหมคะตอนที่ไลฟ์สดอยู่
เออ
ไม่รู้ ลี่ต้องเล่าก่อนว่าเริ่มแรกค่ะ มีแบรนด์หนึ่งติดต่อมาหาลี่ แล้วจะทำคอลลาเจน ทีนี้ลี่ก็คุยโทรศัพท์อยู่ แล้วทีนี้ลี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหรือสัญญาอะไรใช่ไหม ลี่ก็เลยปรึกษาแม่ตั๊ก แม่หนูขออนุญาตปรึกษาได้ไหม พอดีหนูจะทำแบรนด์อันนี้กับของสินค้าตัวนี้เป็นคอลลาเจน เขาจะให้หนูผลประโยชน์แบ่งกันก็คือ 50-50% แล้วหนูจะต้องรับรู้ข้อตกลงอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วแม่ตั๊กก็เสนอมาว่าแม่ไม่รู้ของคนอื่นเป็นยังไง ถ้าสมมุติหนูทำกับแม่ แม่ไม่ให้หนู 50-50 แต่แม่ให้หนู
อืม
30แล้วก็หนูต้องไลฟ์ตลอดเวลาทำงานกับแม่เหนื่อยมากแต่หนูจะได้ตังค์
ค่ะ
อะไรประมาณนี้
ถ้าลิลลี่เหงียนได้30แม่ตักจะได้กี่เปอร์เซ็นต์70%
70%
ซึ่งเราก็โอเค
ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้อะไรแต่หนูก็พูดไปตอนนั้นคือยังไม่ได้ตกลงมันเป็นแค่คำแนะนำ
อ่า อ่า
ค่ะ
แล้วทีนี้ โอ้ถ้าหนูต้องไลฟ์ทุกอย่างด้วยความที่เราก็มีละครที่ถ่ายค้างอยู่อะไรอย่างนี้ หนูก็บอกแล้วถ้าหนูถ่ายละครจะทำยังไงแม่ก็บอกว่าหนูทำงานหนูก็ทำไปแต่ถ้าหนูว่างหนูต้องไลฟ์อะไรเงี้ยอ๋อหนูก็สบายใจแต่ตอนนั้นแค่ปรึกษากันยังไม่ได้ทำแบรนด์อะไร
อ่า ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแค่คำปรึกษา ทีนี้ตอนที่เข้าไลฟ์ครั้งที่สองนั่นแหละค่ะในวันนั้น อยู่ๆแม่ก็พูดขึ้นมาเลย
อืม
ว่าแม่จะทำแบรนด์คอลลาเจนให้ลงทุนให้10 ล้านเป็นแบรนด์ของลี่ลี่จะได้ถ่ายรูป
อืม
ลงหน้าใช่ไหมคะสินค้าแล้วก็
สินค้า
แม่จะทำให้หนูก็ดีใจมากแล้วหนูก็ จริงเหรอแล้วหนูก็ไป cancel
เจ้าอื่น
ไม่ได้ cancel หนูบอกว่า ขอทำกับแม่ตั๊กก่อนได้ไหมเพราะว่าหนูอยากรู้
อ่า
การตลาดว่าเป็นยังไงขายของมันต้องขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยคนนั้นเขาก็เพื่อนก็ไม่เป็นไรเพื่อนก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อนก็เข้าใจก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละค่ะ
แล้วพอหลังจากจบไลฟ์ที่สองเขาชวนลิลลี่เหงียนทำเลยไหมคะเริ่มลุยธุรกิจเลยไหมสำหรับคอลลาเจน
ก็รู้แค่ในไลฟ์
อ่า
รู้แค่ในไลฟ์นั่นเลย
ค่ะ
ทีนี้หนูก็รอแล้วก็ ด้วยความเราตั้งใจอ่ะหนูก็ไปนอนฝันว่าหนูจะเป็นนักธุรกิจแล้ว
เออ
หนูจะทำเงินได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งก็แล้วสงสัยแม่จะยุ่ง
อ่า อ่า
ก็เป็นเดือนนะเดือนกว่า
นอนฝันเป็นเดือนเลย
ใช่เป็นเดือนแต่ระหว่างเดือนเนี่ยมี บริษัทเจ้าของแบรนด์หลายๆบริษัทเลยติดต่อลี่มาลี่ก็ปฏิเสธไปเพราะบอกว่าหนูต้องทำแบรนด์กับแม่ตั๊กเห็นไหมทุกครั้งที่หนูออกไปไหนหนูก็จะโฆษณาให้พี่ๆรู้ว่าแม่ตั๊กจะทำแบรนด์ให้ถูกไหม
อืม อ่าอ่า
หนูก็เป็นเด็กไม่โตอ่ะ
เออไม่โต
ก็ตื่นเต้น แล้วทีนี้ หนูก็ เหมือนเสียโอกาสตรงนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สุดท้ายหนูก็ บอกรุ่นพี่ว่าแม่ไปถามแม่ตั๊กให้หน่อยว่าสรุปแม่ตั๊กจะทำแบรนด์ให้หนูไหมเพราะว่ามันมีหลายคนที่จะทำแบรนด์ให้หนู
อ่า
รุ่นพี่หนูก็เลยไปถามแม่ตั๊ก แล้วรุ่นพี่หนูก็มาบอกว่าแต่หนูไม่ได้ยินจากปากแม่ตั๊กนะรุ่นพี่ก็บอกว่าเขาไม่ทำให้เธอแล้วเขาบอกว่าเธอไม่จริงจัง ซึ่งคำนี้หนูก็ จริงเหรอแม่
อ่า
ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ถ้าใครๆเคยเห็นลี่ไลฟ์สดลี่เต็มที่มากลี่จ้างร้อยลี่เล่นล้านเพราะว่าลี่รู้แค่ว่าลี่สะกดจิตตัวเองเลยว่าลี่ไม่ได้มีการศึกษาความสามารถไม่ได้เยอะมากแต่ขอให้ ใส่พลังให้ทุกคนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยลี่ตั้งใจตรงนั้นมากหรือแม่เขาอาจจะคิดว่า ลี่ก็คงทำไม่ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ย
ระยะเวลานานไหมครับกว่าพี่คนเนี้ยคนสนิทเราจะมาบอกเราว่าแม่ตั๊กจะไม่ทำให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเดือนหนูถึงเป็นเดือนเลยหนูถึงบอกหนูถึง ถามรุ่นพี่ให้รุ่นพี่ไปถามแม่อะไรอย่างเงี้ย
แต่แล้วถ้าตอนนี้แม่ตั๊กติดต่อมาจะทำแบรนด์ให้เราเราโอเคเลยไหมพร้อมลุยกับแม่ตั๊ก
คือ ลี่อะ ถามว่ามีความหวังไหมมันมีความหวังแหละแต่พอคำพูดเนี้ยแหละมันยิ่งกระตุ้นให้ลี่แบบ โอ๊ยทำไมดูถูกความสามารถเรา
นอย
ทำไมรีบตัดสินหนูหนูไม่ใช่แบบ ทำให้โอกาสแล้วทำไมไม่ลองทดลองด้วยความที่
เฮ้ย
ปลาร้าเหงียน
เออ
ลี่ทดลองมา
เออ
หลายโรงงานเปลี่ยน2โรงงาน
เออ
และลี่ก็มีข้อสรุปว่าโรงงานนี้มันใช่
เออ
ลิลลี่ชิมด้วยตัวลี่เอง
เออ
ชิมแล้วแล้วก็ชิมอีก
เออ
สุดท้ายก็เป็นแซบเหงียนปลาร้าเหงียนใครไม่แซบแต่เหงียนแซบ
เออ
ลี่ก็เลยบอกกับคุณปลาร้าว่า
เออ
ปลาร้าไม่ต้องแคร์10 ล้านนะจ๊ะ
เออ
300,000ที่ฉันสร้างเธออีก10 ล้านเธอได้แน่
เออ
เธอจะโบยบินไปถึงเมกา
เออ
ท่องทั่วจักรวาล
อืม
เธอจะไปอยู่ใน บิ๊กซีโลตัส
เออ
มากมาย
อ่า
ลี่จะทำให้เขาไปอยู่ตรงนั้นให้ได้เป็นปลาร้าต้มสุกโฆษณาเยอะแต่ของแท
เอ้อแล้วถ้าหลังจากวันนี้ไปแม่ตั๊กติดต่อลิลลี่เหงียนมาอย่างเงี้ยพร้อมจะร่วมงานทำธุรกิจเปิดออเดอร์อะไรเงี้ยเราโอเคไหม
ลี่พูดคือลี่อ่ะเป็นคนที่ ลี่โดนมาเยอะ
อืม
โดนมาเยอะมาก คือลี่ต้องพยายามเรียนรู้คนเรียนรู้ตัวเองให้มาก ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรมันก็เลยแบบกระตุ้นให้ใจลี่สู้ด้วยตัวเองเพราะว่าเวลาที่ลี่แบบมีความหวังแล้วลี่เชื่อเลยคือเชื่อมากแต่ทีเนี้ยลี่อยากจะบอกว่าลี่ไม่ได้โจมตีแม่ตั๊กนะแม่ตั๊กก็คือผู้มีพระคุณของลี่นะ
เออ อืม
เขาแค่ พูดให้ความหวังเราถึงแม้ว่าไม่ได้ทำจริงแต่ว่าคำพูดของเขาในวันนั้นก็สร้างแรงบันดาลสร้างให้ใจลี่มีความเป็นนักสู้นักรบอีกครั้งหนึ่ง คือเขาไม่ได้ทำอะไรลี่แต่ถ้าเกิดว่าเขาโกงลี่
เออ
คือ ข้อเสียของเขามันดีมีข้อดี
เออเออ
มากกว่า ลี่ก็เลยยังคิดว่าเขาคือผู้มีพระคุณถ้าสมมุติว่าเขาอะ ทำวันนี้ผิดพลาดเกี่ยวกับการ ซื้อขายทองแล้วกำไรเยอะเกินไปถ้ามันมีแค่นี้จริงๆลี่เชื่อว่าเขาได้รับบทเรียนแล้ว
ค่ะ
และด้วยความที่คุณแม่เป็นคนเก่งเขาจะไม่ทำอีกถ้าเกิดเขาได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขลี่ก็อยากจะ ให้ทุกคนพิจารณาลองให้โอกาสแม่ตั๊กดูหนูเชื่อว่าเขาจะไม่ทำแน่ๆแน่นอนแต่ถ้าว่ามันมีอะไรที่มันนอกเหนือจากการกำไรเยอะถูกไหมหนูก็ไม่เข้าข้างหนูก็ไม่เข้าข้าง
แสดงว่าก็ร่วมงานได้ในอนาคตสำหรับลิลลี่เนี่ย
เจ็บแล้วจำ
อา
คือคน
เออ
เจ็บแล้วทนเขาบอกเป็นควายหนูจะพยายามไม่เป็นควายค่ะ
เออ เออ
หนูกินปลาโลมาเยอะ
เอออ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากบอกอะไรกับแม่ตั๊กหน่อยค่ะเผื่อเขาอยากได้กำลังใจจากลิลลี่เหงียน
แม่ตั๊กหนู คิดว่าความรู้สึกของ แม่ตั๊กไม่ต่างจากความรู้สึกของหนูที่ผ่านมา
อืม
ทีเนี้ย ถึงแม่ตั๊กล้ม มันก็อาจจะล้มบนฟูก
เออ
มันมีแค่แบบว่า กินกำไรเกินงามแค่นั้นเองเนาะเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นขอให้ ความทุกข์ในครั้งนี้ผลักดันให้จิตวิญญาณที่แท้จริงของแม่ตื่น ให้แม่กลับมารักตัวเองให้มากให้แม่มีสติให้มาก
เออ
มีความทุกข์อะไรก็แล้วแต่ ให้มันรู้ว่าความทุกข์นั้นคือแสงสว่าง
อืม
เราเกิดมาตั้งแต่เล็กจนโตเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้อยากให้แม่รู้ว่านี่มันคือ วิชาเรียนที่มันสำคัญมากเพราะฉะนั้นหนูเป็นกำลังใจให้วันนี้มีคนเกลียดวันหน้ามีคนรัก วันนี้เราต้องรักตัวเองก่อนเพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
อ่า